เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ ประวัติส่วนตัว นางปรานี สุวรรณคง เกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2504 ณ บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 8 แขวงลำปลาทิว เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายเติม จำเริญ และนางผล จำเริญ ได้สมรสกับนายศรีนวล สุวรรณคง เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2533 มีบุตร 3 คน ได้แก่ 1. นายธนัส สุวรรณคง 2. นางสาวธนธร สุวรรณคง 3. นางสาวธาริณี สุวรรณคง ลูกๆทั้ง 3 คนได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีกันทุกคน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2511 ถึงพุทธศักราช 2514 ศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 โรงเรียนลำพะอง ราษฎร์จำเริญบำรุง พุทธศักราช 2515 ถึงพุทธศักราช 2517 ศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงปีที่ 7 โรงเรียนวัดทิพาวาส พุทธศักราช 2518 ถึงพุทธศักราช 2520 ศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 โรงเรียนพจน์พิทยพยัต พุทธศักราช 2521 ถึงพุทธศักราช 2522 ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาต้น วิทยาลัยครูพระนคร พุทธศักราช 2525 ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2530 การศึกษาบัณฑิต วิชาแนะแนว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติการรับราชการ วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2523 บรรจุครู 1 โดยการคัดเลือกนักเรียนทุนอุดหนุนกรุงเทพมหานคร โรงเรียนแดงเป้า สิงห์สุขบูรณะ รับเงินเดือน 1,535 บาท วันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2525 ครู 2 โรงเรียนแดงเป้า สิงห์สุขบูรณะ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2528 อาจารย์ 1 โรงเรียนแดงเป้า สิงห์สุขบูรณะ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 อาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนแดงเป้า สิงห์สุขบูรณะ วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 อาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนลำพะอง ราชจำเริญบำรุง วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 อาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนลำพะอง ราชจำเริญบำรุง วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2542 อาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนลำพะอง ราชจำเริญบำรุง วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 รับเงินเดือนอันดับคศ2 โรงเรียนลำพะอง ราชจำเริญบำรุง วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ อันดับคศ2 โรงเรียนลำพะอง ราชจำเริญบำรุง วันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2556 ถึงปัจจุบัน ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ อันดับคศ3 โรงเรียนลำพะอง ราชจำเริญบำรุง
วัน เวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน